ครับแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยนะครับไปจนถึงปูนะครับสิบสองปนาเมืองจีนเมื่อนั้นไงมา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่บรรอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นไตยวนไตละไตลือไตเขินไตยองนะครับสี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ ภาษาเขียนเดียวกันนะครับก็คืออักขระล้านนานะครับ แต่สำเนียงการอู้นะมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับ ฟังกันรู้เรื่องอยู่นะครับ อย่างอี้นะครับมันบัดเดี๋ยวนี้มันผ่านมาอยู่ สิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนแล้วไหนแม่บัดเดี๋ยวเนี่ยมาถึงปลายๆแล้วมันโหกไปหมดแล้วบัดเดี๋ยวนี้นะครับ อันภาษาล้านนาของเรานะส่วนใหญ่มันก็ยังเขียนเหมือนกันอยู่นะครับแต่มีบางกำนะครับมาที่ นิยมเขียนแตกต่างกันไปนะครับก็เฮาไปหันนะก็จะไปทึกทักเลยนะครับว่าเปิ้นเขียนอย่างนั้นอย่างนี้เขียนผิดเขียนถูกนะครับ เฮามาวิเคราะห์การตามหลักภาษาล้านนากันไปเลยนะครับหรือถ้าสมมติว่ามันมีอัน เอกสารสำคัญสำคัญนะที่ปรากฏอยู่ในเอกสารสำคัญสำคัญโบราณนะ จะเป็นใบลานปั๊บสาอย่างก็แล้วแต่ที่คนเฒ่าบนเขียนทิ้งไว้นะครับก็เอามา เป็นตัวอย่างได้นะครับเห็นไหมอ่าก็ เราก็ต้องโยนโยนกันไปนะครับเราไปเจอกันนะเอาวันนี้เราจะมาถึงกำว่านะครับทอกนะครับมาเงินทอกเห็นไหม ที่เราได้ยิน เราได้ยินที่มันสมัยโบราณนะเปิ้นว่าเงินทอกนะเงินโบราณนะเงินทอกนะมันจะมาจากอินเดียมาจากที่ไหนก็บ่ฮู้ครับมา แต่ก่อนเปิ้นใจกันอยู่เงินทอกเงินทอกนะสมัยนั้นนะเมื่อสองสามร้อยปีก่อนนะเงินทอกมันมีเงินทอก เขามาสะกดคำว่าทอกนะครับมาเมื่อมันเสียงทอกนะมันเสียงทอทหารเออทอน่ะมันเสียงทอ มันก็จะต้องใจตัวท่าตัวนี้นะครับเห็นไหมท่าตัวนี้ถ้าเขาใจตัวตัวนี้รออ่า ตัวนี้มันก็ใจมันตัวตะหรอครับอืมมันถ้าเอาใจตัวนี้มันก็เป็นตอกไปอย่าง <laughs> ไก่ตอก <laughs> นะ ทอกนะครับอ่าทอกเอาใจอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรา จะเขียนคำว่าทอกนะครับมามันมันมันทอกอ่ะมันมันต้องใช้ไม้ก่อหรือไม้เกาะนะครับเห็นไหมอ่ามันมีสองไม้นะครับท่านจะพิจารณากันเอาเองนะครับ อ่าอันไม้ก่อมันก็อย่างอี้นะเห็นไหมอ่าไม้เกาะไม้เกาะมันก็อย่างอี้นะครับเห็นไหมอ่า อ่าท่านจะใจไม้เกาะไม้ก่อก็เป็นเรื่องสุดแล้วแต่ท่านชอบนะครับเห็นไหมอ่าก็เอามา พันพันได้นะครับเห็นไหมตอนแรกเอาใส่ไม้เอาเอาไม้ก่อก่อนนะครับไม้เกาะไม้ก่อไม้เกาะเป็น สระเสียงสั้นแล้วก็ไม้ก่อมันเป็นสระเสียงยาวเกาะก่อนะครับเอาเอาไม้ก่อก่อนนะครับเอาไม้สระเสียงยาวก่อนนะครับ เอาใส่ตัวท่าใส่ไม้ก่อไปนะครับใส่ไม้ก่อ อ่า อ่านว่าทอนะครับอ่านว่าทอเห็นไหมอ่าอ่านว่าทอ อ่าน ใส่ตัวกะไปแล้วครับอ่า อ่านว่าทอกนะครับ <laughs> เสียงโทปกติ ทอกนะครับทอกนะครับอ่าเปิ้นบอกว่านะครับตามหลักภาษาล้านนาแล้วนะครับ เมื่อมีตัวสะกดแล้วเปิ้นบอกว่าลดลบไม้กังมนนี่ออกเหียนะครับอ่าก็ อ่าอย่างนี้นะครับก็เหลือตัวเอี้ยไหมอ่าอันนี้มันทอกนะครับเสียงโท อ่า เสียงโท ปกตินะครับอ่าอ่า ทอกนะครับทอกอ่าเสียงโทปกตินะครับอืม ทีนี้เราจะไปมันเป็นเสียงตีได้แล้วครับอ่าทอกนะครับทอกอ่าทอก อ่าเขาจะอัพเสียงขึ้นไปก็อ่าใส่ไม้ซัดเข้าไปนะครับแม่แม่อันไม้ซัดตัวนี้มันทำ หน้าที่เป็นอ่าไม้แต่คู่นะครับเลขแปดในไทยนั่นเห็นไหมอ่าอัพเสียงขึ้นมาจากทอกไปเป็นทอกเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับ ไม้ซัดนี่มันแน่พ่องนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ไม้เลขแปดนี่ก็ได้อ่าไม้ไอ้แต่คู่เนี่ยอ่าจะเป็นไม้ ขอจ้างก็ได้นะครับจะเป็นไม้กักก็ยังได้ไหม <laughs> จะเอาไปไอ้ประกอบกับไอ้ไอ้อ่าไม้โกบาลีเนี่ยมันใส่ไม้ซัดเข้าไปเป็นไม้ไม้เก่าไปเลยเห็นไหมอ่าก็อย่างนั้นนะครับก็ มันแน่ป้องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้อันนี้ในที่นี้มันทำหน้าที่อัพเสียงนะครับจากเสียงโทปกติ ไปเป็นเสียงตีนะอ่านว่าทอกนะครับทอกเสียงตีนะเห็นไหมทอกเสียงตีเห็นไหมอ่าต่อไปนะครับได้แล้วนะครับได้ไปหนึ่งคำแล้วนะครับ ต่อไปเขาจะใช้ไอ้ไอ้อ่าไม้เกาะนะครับอ่านี่ไม้เกาะนะเห็นไหมเอาไม้เกาะมาสะกดห้องนะครับ อ่าไม้เกาะนะครับอ่า อันไม้เกาะนะครับอ่าเฮา อ่าอันนี้มันเกาะนะครับอ่าเฮาใส่ตัวทะเข้าไปเลยนะครับใส่ตัวทะเข้าไปเห็นไหม เอาใส่ตัวทะเข้าไปเลยนะครับอ่าทะนะครับ อ่าใส่ตัวทะเข้าไปเลยมัน มันก็เทาะนะครับเทาะแล้วนะครับอ่าไม้เกาะใส่ตัวทะเป็นอักษรต่ำเนี่ยมันก็ได้เสียงตรีไปเลยนะครับเทาะอ่าเทาะนะครับอ่าอย่างนี้เทาะ <laughs> มันเทาะนะครับเทาะ เขาสะกดด้วยตัวตัวกะแล้วครับอ่าอย่างนี้เห็นไหมตัวกะทอก <laughs> มันเทาะกับทอกเลยเห็นไหม มันทอกกับทอกเลยมันต้องไปเป็นอย่างมันแล้วก็มันทอกเลยเห็นไหมอ่ามันต้องไปเปลี่ยนอย่างมันแล้วมันได้แล้วได้เสียงนะทอกนะครับ เปิ้นบอกว่าตามหลักภาษาล้านนาเปิ้นบอกว่าได้อย่างอี้แล้วก็ฮือลบไม่โกนี่ออกเหียนะครับมันมันยาวไปนะก็อ่าครับมันก็เลยเต้าอี้นะครับมา ทอกนะครับเห็นไหมได้แล้วฮะตัวหลังเนี่ยสะกดด้วยไม้เกาะนะครับอ่านว่าทอกนะไงมา อันนี้ สะกดมาด้วยไม้ก่อนะครับมาก็ใส่ไม้ซัดเข้าไปมันก็ทอกนะเห็นไหมทอกกับทอกอ่ามันเต้ากันนะครับเสียงเต้ากันทอกเสียงตีเต้ากันนะครับ ท่านจะไปเขียนแบบใดก็ท่านก็ไปศึกษาเอานะครับมาท่านจะใช้ไม้เกาะหรือไม้ก่อในการเขียนไอ้ไอ้ไอ้กำว่าธ็อกไหนมา <laughs> ก็ไม่ยากนะครับ มันจะยากตอนที่ว่าเราไปขยายความให้คนอื่นได้รู้ได้หันนี่ครับอันนี้มันยากตอนนี้แหล้วครับมา อันภาษาล้านนาของเราเป็นภาษาที่มันตายไปแล้วนะครับ มาคนเฮียนฮู้นะมันมีน้อยนะครับ คนอ่านออกเขียนได้มีน้อยนะครับ เพราะนั้นการที่เราจะเอาเผยแพร่ให้กับคนอื่นนั่นนะเราจะต้องใช้ภาษาอื่นๆนะครับ มาเทียบเคียงให้เป็นภาษาล้านนาของเราเนี่ยนะครับ ก็ อันภาษาที่มันใกล้เคียงที่สุดก็คือภาษาไทยนะครับภาษาไทยนะเพราะว่ามันเกิดจากที่ป้อขุนรามคำแหงที่เดียวกันนะครับ อืม ผมเองผมได้ใช้หลักการ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิ้นตกลงกันเมื่อไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับเปิ้นตกลงกันไว้ว่าอย่างนี้นะครับ การที่จะเอา ภาษาไทยนะมาสะกดเขียนภาษาล้านนาเนี่ยหรือที่เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับมาปริวรรตคือเป็นภาษาล้านนานั่นนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับอันแบบที่หนึ่งนั่นเพื่อเอาไว้เขียน บันทึกในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับเห็นไหม เปิ้นจะเอาอักษรไทยเนี่ยมาเทียบเอามาทุกอักษรอักขระล้านนานะครับทุกไม้นะครับทุกเครื่องหมายนะครับแม้กระทั่งไม้กงไม้กังไหลไม้อย่างสะปะสะเป็ด เปิ้นเอามาหมดนะครับเปิ้นมาเว้นนะครับเห็นไหมอันนี้มันยุ่งยากแล้วมาเฮาไม่ได้ใจนะครับบอกอู้ถึงแล้วนะครับเฮามาอู้ถึงแบบที่สองเลยนะครับ อันแบบที่สองนั้นเปิ้นว่านะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเพื่อเป็นอักขระล้านนาตังบนปูนนะครับแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ บางครั้งนะครับ สระหรือไม้เนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกัน หรือว่ามันบ่เหมือนกันนะของไทยของล้านนานะอ่า ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะฮือหน้าตามออกแบบไทยๆนะครับ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกถึงว่าอ่าน หน้าตามแบบไทยๆอันก็นึกถึงว่าอันนี้หมู่นี้มันเป็นอักขระล้านนานะครับ ท่านจะต้องใช้หลักการ ภาษาล้านนาอ่านนะครับเห็นไหมอ่าก็ยังคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะอย่างเช่นตัวนี้ไหมอ่าท่านเห็นเป็นตัวทอทงนะครับเห็นไหม <laughs> อันนี้เวลาอ่านในแบบที่สองแล้วท่านจะต้องนึกถึงว่าไอ้นี่เป็นตัวทะนะครับตัวทะนะครับคนทั่วไปอ่านเข้ามาก็เข้าใจผิดนะครับ ก็อ่านไป มันก็จะอาจจะผิดเพี้ยนสำเนียงไปได้นะครับ แต่บางตัวมันอาจจะเหมือนกันนะครับก็ อันบอกให้คนทั่วไปเข้ามาอ่านนะครับในแบบนี้นะอ่าแบบคนทั่วไปต้องต้องไปอ่านแบบที่สามบุญนะครับ อันที่นี้เรา อ่า เรามาอู้แบบแบบที่สามนี่เราก็อู้กันเรามาอู้แบบที่สองไปเลยนะครับเอาเอามา เอาตัวทอทงเนี่ยมาเทียบเป็นตัวทะเห็นไหมไอ้เนี่ยตัวทะตัวนี้เป็นเทียบตัวทอทงนะครับอะกันย้อนนะครับก็คือออ่างนะครับเห็นไหม ตัวกะก็กอไก่นะครับเห็นไหมอันไม้ซัดนี่มันเป็นไม้แต่คู่นะครับในที่นี้นะครับมาแตนไม้แต่คู่นะครับได้เลยเห็นไหม อ่านว่าท็อกนะครับท็อกนะครับมาพอดีไปภาษาไทยพวกก็อ่านว่าท็อกนะครับมันก็มันตรงกันไปกันแล้วไปนะครับมาแล้วไปนะครับมา อันนี้เหรอตัวที่สองเนี่ยตัวทอตัวทะตัวทอทงนะครับมาทะ อะกันย้อนนะครับอ่าก็ออ่างนะครับมาตัวกะนะครับมา อ่าไม้กะนะก็สระอานะฮะเนี่ยก็เทียบมาได้อย่างนี้เห็นไหม อ่าคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้มันจะอ่านว่าทอกะ <laughs> มันนี่มันนะ มันนี่นะมันต้องคนหูภาษาละนานะเปิ้นเปิ้นหันว่าอันนี้เป็นตัวทะนะครับไม่ไม่อะกันย้อนนะครับตัวกะนะครับไม่กะนะครับมา อันนี้มันมาจากไม้โกะนะเห็นไหมอ่าก็อ่านว่าท็อกนะครับอ่านว่าท็อกนะเต้ากับตั้งนายไหมอ่าเนี่ยเนี่ยมันเหมือนคนทั่วไปได้อ่าน นะครับอ่าคนทั่วไปจะต้องไปอ่านในแบบที่สามปุ้นนะครับอ่าแบบที่สามนั้นเปิ้นมีหลักการอยู่ว่าอย่างอี้นะครับ คือฟังเอาเสียงภาษาละนาตำบลปุ่นนะเปิ้นว่ามาจะได้นะครับก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับอ่า ก็บ่พ่อเห็นก็ได้นะรับตายก็ได้ฮะมาพ่อได้เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปเลยนะครับทักนะครับอ่า ได้ยินเสียงทักแล้วนะครับมาอ่าเขาก็ภาษาไทยสะกดเขียนไปเลยนะครับมันเริ่มไม่เลือกอย่างอื่นนะอันนี้มันทอกเหมือนกันนะครับมันทอก ทอกแล้วก็มาใส่อ่ามาเลขแปดเข้าไปมันก็อ่าทอกเห็นไหมได้ทอกเลยไหมอ่าได้ทอกเลยไหมอันนี้อันนี้ อ่าคนไทยพวกอ่านว่าทอกนะครับทอกนะครับอ่าเสียงตีเหมือนกันนะเห็นไหมอ่าอันตัวที่สองแล้วทอกนะครับอ่าทอกก็ อันนี้มันทอกนะครับทอกอ่าใส่ไม้แต่คู่ไปก็ทอกเห็นไหมอ่าได้เลยไหม ได้เลยไหมอันนี้ก็ทอกทอกเห็นไหมไอ้แบบที่สามแล้วก็ต้องเขียนอย่างอี้ไหม มันได้ยินเสียงทอกก็เขียนอย่างนี้ได้ยินเสียงทอกก็เขียนอย่างนี้นะอันแบบที่สองนั่นนะเปิ้น อันนี้มันอาจจะเหมือนภาษาปริวรรตแบบที่สามก็อ่านว่าทอกก็ดีไปนะครับอันนี้มา <laughs> บ่เหมือนนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่านว่าทอกะนะครับเห็นไหมมันจะต้องเป็นคนที่เฮียนโฮภาษาละนามาอ่านนะครับมามันก็นึกว่าอันนี้มันตัวทะนะครับอ่าอะกันย้อนตัวกะนะครับไม่กะนะอ่าก็นึกเสียว่าไอ้ตัวนี้มันมาจากไม่โกะนะครับเห็นไหมก็อ่าน ออกเสียงว่าทอกนะครับมามันทอกนะครับอันภาษาละนานั่นน่ะ มันก็ได้อ่าสองแบบอย่างนี้นะท่านจะสะกดเขียนแบบใดก็ได้นะครับ ตัวหน้านี่มันใจไม่ก่อนะครับมาเริ่มต้นในการที่จะเขียนทอกเนี่ยนะครับมาอันตัวหลังใจไม่เกาะนะครับมาเห็นไหมท่านจะใจไม่เกาะหรือไม่ก่อก็ไปเลือกเอานะครับท่านจะเขียนแบบใดก็เป็นสุดแล้วแต่ท่านนะครับอืม ไปพิจารณานะครับวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ